คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ภายในรายการมีเนื้อหาที่หยาบคายมาก เด็กๆไม่ควรรับชม ผู้ที่อ่อนไหวต่อคำหยาบคาย และกริยาอันก้าวร้าว เช่น ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทอย สถุนกากต่ำจังไรส้นตีนเย็ดแมวหน้าหนังไก่พ่อมึงไม่สบายแม่ยายมึงสิ้นลม เป็นต้น โปรดกดกากบาทด้านขวาบนออกไปก่อนนะคะ
วันนี้ผมก็พกทุนมาที่ 3,000 บาทนะครับ มาจัดเป็นกับโรม่าในวันนี้ ได้ข่าวว่าแข็งเหลือเกินช่วงนี้ มา เลยต้องจัดทุนหนักกันหน่อยนะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะสมัคร ลองมาเล่นลองมาเสี่ยงดวงดูแบบผมนะครับ สามารถกดสมัครตามลิงก์ด้านล่าง หรือตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมมาสมัครและลองมาเล่นด้วยกันดูนะครับ มา ทุน 3,000 จัดกันไปเลย ประมาณสักเบ็ด 75 กันไปก่อน ทักทายกันไปก่อนเบาๆ สวย combo ที่ 2 ตามด้วย combo ที่ 3 อ้าว แบบนี้เข้า free spin ไม่มาเปิดแรกก็เข้า free game ไปเลยนะท่านผู้ชม ใจกันมาหรือเปล่าล่ะ โอ้โห และช็อตนี้อย่างสวยสิงโต 4 ตัว ได้ดาบอีก โอ้โห 550 บาทนะท่านผู้ชม มายังโหด โอ้ นี่หมุนแรกก็จัด free game ไป 10 ตาแล้ว free game 10 รอบแล้วอ่ะ นี่กดแค่ครั้งเดียวเองนะครับท่านผู้ชม น่าเสียดายมง นี่มัน เอ้ย โอ้โห 750 มายังโหด โอ้ย กำลังจะทักว่า free game หรือฟรีเกลือเลย ไม่แต่แตกช็อตนี้มา big win 825 บาทนะครับ สุดกว่านี้มีอีกไหม สวยงาม องุ่นว่ายังไงล่ะแถว 3องุ่น โอ้โห แหม่วาย ดาบไปไม่สุด องุ่นแถว 1 แถว 2 โอ้ไม่มา แหม่ไปกองกันอยู่แถว 3 หมดเลย โอ้โห เอาแต่แค่นี้ก็เอาว่า 1,975 บาท แหม่หมุนเดียวได้มา 1,900 ท่านผู้ชมคิดดูเหอะ อะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะ องุ่นต้องมาและในจังหวะนี้ โอ้โห เดี๋ยวผมว่า หมด auto นี้ จะถอนหรือว่าจะไป bet 105ดีวะ bet 105นี่มันก็น่าโดนเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ไม่น่าจัดซะเหลือเกิน แต่ bet 75นี่กำลังมาเดมขอบอกเลย เดี๋ยวต้องไหลกันไปยาวๆกัน โลมาไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วย ต้องดูเชิงกันไปเรื่อยๆ โอ้ย ไม่มีอะไรเข้าคู่เลยเว้ย สิงโตโรว่ายังไงโรหรือองุ่นก็ได้โรหรือองุ่นโอ้โห โรน่าจะมาอยู่แถว2นะ โอ้โหน่าเสียดายจัดๆไม่เปลี่ยนจากดาบเป็นแจกันได้ไหม หมายถ้าโบนัสเข้าเบ็ด75นี่บันเทิงอะผมบอกเลย มา105เลยในจังหวะนี้ ป๋านี่โมโหแล้ว ไม่มาสักทีไม่มีอะไรเข้าเลยนะ ตั้งแต่ออกจากฟรีเกมมาปะโถโห แล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมระวังโควิดกันด้วยนะครับอย่าออกจากบ้านกันเลยนะขอบอกเลย อันตรายจริงๆโควิดชั่วโมงนี้นะ แต่จังหวะนี้เราก็ได้กำไรมาแล้ว 1,000 บาท แต่ 1,000 มันยังไม่สะสมใจเราเลย ต้องจัดกันไปต่อเรื่อยๆ น่าเป็นดาบจริงๆ ในจังหวะนี้เหตุการณ์ทางโรมาก็ยังนิ่งๆอยู่ยังเหตุการณ์ปกติ แหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้โห เงียบเชียบ ยังกับป่าช้า เฮ้ยนี่มันเงียบจริงๆอะ มาแล้วโล5แถว750นะครับ สวยงามมาโรมาต่อมาแถว2มาโรมา โอ้ยส่งสิงโตมาแทนอีก สิงโตแบบนี้ไม่ค่อยอยากได้เลยอยากได้เป็นโบนัสอะโอ้โหแล้วจังหวะนี้เป็นยังไงไปโร่2แถว1,500ไม่ยังโหด 1,550 บาทนะครับโอ้โห บวกมาแล้วตอนนี้ 3,000 บาทนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอปัดเศษกันสักหน่อย และก็การเล่นสล็อตที่ดีนะครับ ไม่ควรจะโลภมากนะ ถ้าโลภมากลาภมันจะหายผมขอบอกไว้ก่อนเลย ผมนี่เจ็บมาเยอะ เฮ้ย มาทีนึงมา เอ้ย ในฟรีเกมอยู่5รอบ รอบที่6มีไหมล่ะ แหม เฮ้ย ได้ลุ้นอยู่ได้ ลุ้นโล่ โอ้โห โล่ไม่มา แต่ได้อยู่900เอาเรื่องนะ องุ่นต้องมาแล้วถาม3แถว โอ้โห แจกันก็ได้มาแจกันนะ แจกัน โอ้โห นี่มันฟรีเกมหรือฟรีเกลือครับ หาแถวนี่ไม่มีเลย ไปหาอาจารย์หนูบ้างนะ แหม และก็จบกันมาเป็นที่เรียบร้อยกับฟรีเกม จบมาที่ 1,300 บาทนะครับ ยอดรวมทั้งหมด 6,500 มากำไรเน้นๆ กำไรเต็งๆกันไปเลย หากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ อยากจะมาลองเล่นลองเสี่ยงดวงถอนกำไรแบบนี้ สามารถกดสมัครตามลิงก์ด้านล่าง หรือตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ